ตำซั่ว <laughs> ไก่มาเป็นตัววันนี้ ไปฮะ สวัสดีครับผมบาส BB Memory นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปกินแนวอีสานอีสานบ้างนะฮะแนะนำเลยฮะตำซั่วปูปลาร้าอันนี้เป็นร้านเด็ดของเฮียเลยนะสักวันเฮียจะไปถ่ายคลิปร้านนี้ให้ทุกคนได้ดูนะฮะร้านนี้อร่อยทุกอย่างแต่วันนี้เอามากินที่บ้านก่อนพร้อมด้วยไก่ย่างมาทั้งตัวครับผม จัดมาหนักๆน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มไก่ย่างข้าวเหนียวผักเป๊ปซี่พร้อมแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่ใช่ยังไม่กินกินก่อนค่อยลาแหมเอาฮาอย่างเดียวเลยอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่าครับนี่เป็นการกินส้มตำครั้งแรกในช่องเฮียเลยนะเนี่ยใช่ไหมน่าใช่นะตั้งแต่ถ่ายมายังไม่เคยมีกินส้มตำเลยนี่ฮะ ตำซั่วปูปลาร้าแซ่บๆ เด็ดมากข้าวเหนียวจุ่มๆด้วยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าไก่ซื้อที่ไหนอันนี้เป็นไก่ย่าง5ดาวนะฮะเฮียบอกว่าเอามาทั้งตัวเลยไม่ต้องสับอยากกินแบบนี้นี่ฉีกแบบนี้เลย ไปฮะ ไก่ย่าง5ดาวนี่กินที่ไหนก็อร่อยนะมันเหมือนกันทุกที่อ่ะแล้วรสชาติจะแบบเหมือนเดิมตลอดกาลอ่ะไม่ว่ากี่ปีผ่านไปไก่ย่าง5ดาวรสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมฮะ ตำซั่วปูปลาร้าฮะ เด็ดขาดมากร้านนี้ ยังไม่บอกชื่อร้านนะฮะเดี๋ยวจะไปถ่ายที่ร้านให้ดูขอใช้มือแล้วล่ะ อร่อยอ่ะส้มตำแต่เป็นมะละกอนะฮะไม่ใช่ส้มนะฮะไม่ใช่ส้มนะฮะ ไก่มาเป็นตัววันนี้ นี่ฮะ ไปฮะ เด็ดเด็ดวันนี้ไก่ย่าง5ดาว ไม่กินกับข้าวเหนียวด้วยฮะ นี่ครับ ปูปลาร้าเป็นอะไรที่มันแซ่บมากน้ำปลาร้าหอมมากเลยร้านนี้ แซ่บ ไป อดข้าวทั้งวันอ่ะเพื่อมากินตอนนี้ ทุกคนต้องเคยกินแหละไก่ย่าง5ดาวอ่ะอร่อยเนอะกลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะให้หลับตานะแล้วเอาไก่ย่างแต่ละยี่ห้อมาวางนะเฮียก็รู้ว่าเป็นไก่ย่าง5ดาว กลิ่นมันเอกลักษณ์มากไก่ย่าง5ดาวเนี่ยไม่ใช่สปอนเซอร์นะอยากกินนะฮะเลยซื้อมากิน แล้วเอาข้าวเหนียว มาจุ่มกับส้มตำเนี่ย แล้วก็ไป กะหล่ำฮะ ขอน่องต่อไปน่องขวาหมดแล้วน่องซ้ายฮะ นี่ ไปฮะ อาหารอีสานนี่มันถูกปากมากเฮียว่าเดี๋ยวเฮียได้กินจุตับวัวเดี๋ยวก่อน ต้องซอยจุแล้วอะ ยังไม่เคยกินเลยนะซอยจุตับสดเนี่ย เห็นหลายช่องกินแล้วมันน่ากินอะแต่กลัวมันสดเกินไปอะ มีปูมาด้วยฮะปูเป็นปูครับอันนี้ เค็ม <laughs> ปูเค็มมาก ใครเป็นบ้างฮะเวลากินต้องเอาข้าวเหนียวไปจุ่มน้ำอย่างเงี้ยอร่อยนะมันนัวดี แล้วตามด้วยเส้นนะฮะ ชัวร์มากเนี่ยไปฮะ โอ้โห กินไก่หมดตัวนี้นะไม่ต้องกินข้าวเลยอีกวันหนึ่งขอหนังไก่ก่อนแล้วกันนะนี่ฮะ เอาใส่กับส้มตำด้วย หนังไก่กับส้มตำฮะ ว้าว BB เรียกอยู่ข้างใน <laughs> BB ยังเด็กอยู่กินส้มตำไม่ได้นะฮะพริกขนาดนี้ น้ำมันนัวมากเลยนะปลาร้าและแซ่บเผ็ดมาก นี่ฮะ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป ไปฮะ โหระพาฮะมา อร่อย กะหล่ำปี ไปต่อครับทุกคนนี่ตูดไก่ฮะตัวมันเริ่มตูดแค่นี้ ตัวตั้งใหญ่ทำไมตูดมันแค่นี้ ไปฮะ อาหารอีสานนี่มันมีอะไรอีกบ้างอะก็มีปูปลาร้าก้อยเนื้อซอยจุยำปลาร้ามีอะไรอีกบ้างฮะลองคอมเมนต์ให้เฮียหน่อยเฮียไปหามากินฮะกินแนวอีสานบ้าง กัดเข้าไปแล้วมันละลายเลยไก่ย่าง5ดาวเนี่ยเนื้อมันนิ่มนิ่มมากไปฮะ ปีกบ้างฮะจะหมดแล้วตัวหนึ่ง น่าสั่งมาสัก3ตัว อันนี้เป็นช่วงปีกมันนะฮะจิ้มน้ำจิ้มหน่อย ไปฮะ ให้กินทั้งวันนะกินได้ไก่ย่าง5ดาวแต่ไม่รู้กินหมดหรือเปล่านะมันอร่อยจริงข้าวเหนียวจุ่มๆจุ่มๆน้ำมันเนี่ย ปูนี่ขอบายเลยนะเค็มมากกลัวไตพัง อร่อยจริงๆส้มตำร้านนี้ นี่ฮะ ไปอีกฝั่งนี้ฮะ นี่ครับ บาย อิ่มมากทุกคน โหระพาหอม กินสดๆเลยฮะสบายสบาย โหระพานี่มันกินคู่อะไรก็อร่อยนะโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือใส่โหระพานะอร่อยว่าแล้วเดี๋ยวก็ต้องจัดก๋วยเตี๋ยวเรือบ้าง ขึ้นไป มาฮะ เหลือแต่โครงไก่แล้วอะ ชัวร์มากเลยอะไก่ย่างห้าดาวนี่ทั้งตัวเลยวันนี้ สุดยอด หมดแล้วฝากทั้งไก่ย่างห้าดาวด้วยนะฮะทำตัวใหญ่ๆหน่อย <laughs> ตัวเล็กไป เกลี้ยงฮะมีปีก ไปฮะ โอ้ยแซ่บ เกลี้ยงเลย หมดเรียบร้อยครับผมตำซั่วปูปลาร้าไก่ย่างห้าดาวทั้งตัวฮะข้าวเหนียว1ห่ออิ่มมากขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าเฮียจะกินอะไรยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม